สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ่ามาดูนะไวๆเลย ดีแม็กซ์ คันนี้อาการนี่นะบิดสตาร์ท บิดแล้ว สตาร์ทเงียบ ไม่หือไม่อือ on ได้แต่ว่าไฟมานะแต่ว่าสตาร์ทอย่างเงียบเห็นไหมบิดย้ำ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 อย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ติดนะครับไปไปดูสาเหตุกัน ร้อนหน่อย จอดข้างถนน นี่มาดูตรงนี้ เอาช่างหมู รีเลย์สตาร์ทนะ รีเลย์สตาร์เตอร์ตัวนี้ นี่นะเอาถอด เห็นยัง นี่ขนลุกเลยอะ มด มดเข้ากล่องฟิวส์เอาช่างหมู ลม เอาลมเป่านะครับ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปในรีเลย์บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่เอา ต้องไล่อะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราถอดออกให้หมดเลยดีกว่าเอาปากกามา mark ก่อน mark ว่าฟิวส์ตัวไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถอดออกทำความสะอาดดีๆ ถอดออกให้หมดเลย พวกรีเลย์เนี่ยเห็นนะ รีเลย์ต่างๆพวกนี้ถอดออกให้หมดแล้วก็ลมเป่าทำความสะอาดก่อน มดมันน่าจะเข้าไปอยู่เยอะนะ น่าจะเข้าไปในรีเลย์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหมไม่เหลือ คิดว่าน่าจะ เข้าไปเดินในรีเลย์แล้วแหละ เนี่ย เห็นไหมมด ไต่เยอะแยะเลยเอาช่างหมู mark อย่างนี้นะครับ mark เองแล้วก็อย่าลืม หนึ่งสองเนี่ยนะ mark ไว้เดี๋ยวจะเสียบไม่ตรง นี่อ่ะ อ่ะเขียนให้หมดทุกตัวเลยเดี๋ยวถอดใหม่หมดเลย ทำความสะอาด นี่ นี่นี่ด้วย ถอดให้หมดเลยอะ ทั้งแผงเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว มาดูในคลิปก็ได้ว่าเรา mark ตัวไหนเป็นตัวไหนถ่ายคลิปไว้อยู่ เอา ถอดเลย นี่ ไอ้สามตัวนี้ด้วย นี่ มดอะมดมันเข้านะ เยอะมากเอาถอดจัดการถอดออกมาช่างหมู เอาถอด ช่วงนี้ให้ระวังนะครับเพราะว่า ฝนมันตก ตกบ่อยนะ มดมันก็จะหนีน้ำอ่ะนะขึ้นมาหาที่อุ่นๆนะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือหนู นะครับ หนูเนี่ยเวลาฝนตกมันก็จะหาที่อุ่นหาที่แบบสงบสงบเหมือนกัน เป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าเราจอดรถในบ้านนะครับก็เปิดฝากระโปรงไว้ ให้มันโล่งๆนะกันหนู เพราะว่าหนูมันชอบอยู่ที่มืดๆอะไรเงี้ยแล้วก็พวก มดอะไรเงี้ยก็เอาสเปรย์นะสเปรย์ฉีดฆ่ามดฆ่าแมลงเนี่ยพ่นไว้ก็ได้นะพ่นไว้บางๆมันได้กลิ่นมันก็ไม่เข้ามาแล้ว นี่ เอาถอด มีอีกไหมมด โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ นี่ นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยเห็นไหม มดทั้งนั้นเลยเนี่ย กัดทั้งหมูด้วยเอามดกัด คันนี้อาการก็คือสตาร์ทเงียบนะครับสตาร์ทเงียบแล้วก็ แอร์ไม่ติดแอร์ไม่ทำงานก็สาเหตุหลักๆก็มาจากตัวนี้นี่แหละเนี่ยกล่องฟิวส์นะ ถ่ายกันให้เห็นจะจะถอดไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ อืม เอาดึงออกมา หมด ขนลุกอ่ะ อืม เอา เอาเป่าทำความสะอาด หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะลองเสียบเสียบคืนที่เดิมเขา ไม่รู้ว่ามดมันจะเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเคาะเคาะมันก็ออกมาเรื่อยๆมดน่าจะเข้าไปทำรังในรีเลย์แล้วแหละเดี๋ยวลองเสียบดูก่อนว่ามันใช้ได้เหมือนเดิมไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนรีเลย์นะครับ สำหรับ Ford Ranger นะที่เคยเจอก็ประมาณนี้จะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะมดมันจะเข้าไปทำรังแบบยั้วเยี้ยเลย นะถ้าบิดสตาร์ทเงียบก็อาการคล้ายๆกับพอเราบิดกุญแจแล้วเนี่ย ไฟมันไม่ออกจากตัวคอกุญแจนะรีเลย์มันไม่ทำงาน สวิตช์เนี่ยสั่งให้สตาร์ทแล้วแต่ว่าไฟไม่ยอมออกก็ลองมาไล่ดูนะตามกล่องฟิวส์นะครับถ้าเกิดว่าจอดอยู่ดีๆแล้วเป็นเฮ้ยอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยก็ลองมาไล่ตรงนี้ดูก่อนนะครับเนี่ยเปิดมาก็เจอเลยมีอาการหลายอาการก็แอร์ไม่ติดด้วยแล้วก็สตาร์ทเงียบด้วยเนี่ยประมาณนี้นะ คันนี้น่าจะไม่รอดหรอกมั้งรีเลย์น่าจะต้องเปลี่ยนแหละ ดูสภาพ นะครับ เสียบกูว่าไม่รอดหรอกตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าทำการทดสอบนะ ตัวนี้เป็นตำแหน่งนี้เป็นรีเลย์ของหัวเผาเราเอารีเลย์หัวเผามาแทนก่อนก็ได้ อ่ะรีเลย์หัวเผาใส่แทนรีเลย์สตาร์ทแล้วก็รีเลย์สตาร์ทไปหัวเผาวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะนะอ่ะ เสียบเข้าไป นี่ สลับกันก่อนก็ได้ดูว่ามันทำงานไหม นะครับ ลองดู ได้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม ติดแล้ว เปิดแอร์ที่ยังหมู เปิดแอร์ดิ อ่าแอร์มาแล้วนี่ไง เห็นไหม โอเคแล้วนะครับ เอาลองดับเครื่องดับเครื่อง เดี๋ยวจะลองสลับนะ สลับระหว่างรีเลย์หัวเผานี่นะ ผมเอาหัวเผามาแทนสตาร์เตอร์นะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเอาสตาร์เตอร์ไปไว้ที่เดิม จะทำงานหรือเปล่า เอาลองดิ ติดไหม ไม่ติดนะ แสดงว่า ตัวนี้เสีย ตัวเนี้ย ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหารีเลย์เปลี่ยน เราใช้รีเลย์หัวเผาแทนก่อนได้นะครับถ้าเกิด มันแบบมีปัญหากลางทางอะไรเงี้ยนะ ไปเข้าปั๊มอ้าวสตาร์ทดิ ติดไหม ไม่ติด แสดงว่ารีเลย์หัวเผาก็น่าจะร่วงด้วย เดี๋ยวไปหารีเลย์มาเปลี่ยน นะ แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาลมเป่าทำความสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วมด อ่ะพอ เสียบดิช่างหมู ลองดิ อันนี้รีเลย์ใหม่นะ ไปยืมอีกคันมา อ่าโอเคเอาลองดิ ติดไหม ตะกี้ติดแล้วแต่ว่าต้องบิดสตาร์ทซ้ำอ่ะย้ำๆอ่ะถึงจะติด อ้าวติดแล้ว เปิดแอร์ แอร์ทำงานเอาดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ดิ อ่าติดแล้ว โอเค นี่นะ ก็ ถ้าสตาร์ทไม่ติดนะครับอยู่ดีๆสตาร์ทเงียบบิดแล้วมันเฉยๆเงียบไปเลย มาดูจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็พวกฟิวส์นะ ฟิวส์ต่างๆมีขาดบ้างไหม หลักๆก็จะมีตัวนี้รีเลย์นี่นะ รีเลย์สตาร์เตอร์รีเลย์ ตัดสตาร์ทนี่นะ เนี่ยรีเลย์ตัดสตาร์เตอร์กับวนก็อยู่แค่นี้ระบบสตาร์ทมันจะอยู่แค่นี้ นะครับแล้วก็เช็คดูฟิวส์ด้วยนะฟิวส์ต่างๆมีขาดไหม นะครับฟิวส์ในรถก็จะมีอีกนะครับอยู่ข้างประตูเปิดประตูปุ๊บมันจะอยู่ตรง ที่นั่งคนขับตรงนี้นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดู ฟิวส์ในรถจะอยู่ตรงนี้นี่นะ นี่ฟิวส์ในรถอยู่นี้เปิดประตูกว้างไม่ได้รถวิ่งเอาลองสตาร์ทดิ แหมติด ปกติแล้วนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอ้าวประกอบเลยช่างหมูเปลี่ยนรีเลย์ใหม่เรียบร้อย มาดูพวกระบบสตาร์ทรีเลย์ต่างๆนะว่าไฟมันหายไปไหนนะครับคันนี้ก็มดมดขึ้นนะเดี๋ยว กลับไปบ้านเดี๋ยวให้ลูกค้าเอาสเปรย์นะสเปรย์กำจัดพวกมดพวกแมลงเนี่ยฉีดพ่นๆไว้หน่อยตามห้องเครื่องตามอะไรเงี้ยแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชอบมีปัญหาก็ตรงนี้นี่นะ หนูชอบเข้ามากัดสายไฟนะครับ หนูกัดสายไฟเสร็จปุ๊บสายไฟขาดนะบางทีก็วิ่งตกหลุมดับไฟโชว์วิ่งไม่ออกนะครับ ก็จุดเอกลักษณ์ของรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับปิดฝาให้เรียบร้อยนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆต้องระวังพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์ที่มาทำรังในรถนะครับอย่างพวกงูนะเราเห็นออกข่าวกันทุกเช้าเลยงูชอบเข้ามาขดอยู่ในรถในห้องเครื่องมันอุ่นไงหนีน้ำด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วก็มดนะครับมดก็จะชอบเข้ากล่องฟิวส์เข้าเข้ากล่องรีเลย์นะครับแล้วก็หนู โดยเฉพาะตัวสำคัญเลยก็คือหนูนะครับชอบหนีน้ำแล้วก็มาหาที่อุ่นมาทำรังมาออกลูกออกหลานในรถนะครับให้ระวังหนูเนี่ยถ้าเป็น ดีแม็กซ์ ชอบกัดใต้หม้อพักน้ำตรงนู้นนะแล้วก็สายไฟขาดทำให้ไฟโชว์ประมาณนี้ลองตรวจสอบดูนะครับ คันนี้ก็จบแล้วนะ ซ่อมไม่ถึง สิบห้า นาทีเนี่ย ถ้าวิเคราะห์ตรงจุดมันจบง่ายนะครับก็ดูบิดสตาร์ทสตาร์ทแล้วมันเงียบก็มาดูกล่องฟิวส์อันดับแรกเลยนะครับว่าไฟมันไปไหนอะไรงี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาเดี๋ยวจะแนะนำเอาไว้ช่างหมูไปหาสายไฟให้หน่อย สำหรับถ้ารถที่มันเคลื่อนตัวไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ได้ของ ดีแม็กซ์ เนี่ยมันมีเทคนิคการ jump start โดยที่ใช้แค่สายไฟเส้นเดียวเดี๋ยวจะทำให้ดูแป๊บหนึ่งไปหาสายไฟก่อน
A few minutes later.
อ่าเทคนิคนะครับถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นะ เราบิดสตาร์ทแล้วมันเงียบรีเลย์ไม่ทำงาน นะครับ รีเลย์ไม่ยอมทำงานมีมดเข้าหรือว่ารีเลย์พังอะไรสักอย่างสตาร์ทแล้วมันก็ไม่หือไม่อือไม่แฮะไม่อะไรเลย เราทำอย่างนี้นี่นะ เรามาบิดสวิตช์ on ก่อนนะครับเดี๋ยว บิดสวิตช์กุญแจ on นี่นะ บิด on ค้างไว้เดี๋ยวขอเปิดกระจกหน่อย บิด on on ค้างไว้ให้ ไฟมันโชว์อย่างนี้นะแล้วก็ปลดเกียร์ว่างนะครับ ปลดเกียร์ว่างเสร็จ มานี่ มาดูขั้วตรงนี้นะครับ ขั้วตรงนี้เป็นขั้วของ สายไฟที่วิ่งลงไปหาไดสตาร์ทนะครับ ใช้วิธีอย่างนี้สายไฟหนึ่งเส้นไหนดูช่างหมูความยาวประมาณ คืบใหญ่ๆนะ แล้วก็จิ้มสายไฟเข้าไปในนี้ก่อน จิ้มสายไฟเข้าไปในนี้สำคัญเลยนะตรงนี้ ต้องจิ้มตรงนี้ให้แน่นนะครับแล้วก็ จี้ขั้วบวก เนี่ยติดเลยเห็นไหม นี่คือวิธีการ jump start นะครับของรถยนต์ Isuzu ดีแม็กซ์ นะครับเอาดับเครื่องก่อนดิทวนอีกรอบนึง นี่นะ อ่าสวิตช์ off ไปเลยหมู off ไว้ สวิตช์ off ไปเลยมา เรามาดูตรงนี้นี่นะทวนอีกหนึ่งรอบ สายไฟเส้นนี้นี่นะ ดำคาดเหลืองอย่าไปจิ้มใน pin ตรงนี้นะ เราต้องจิ้มตรงนี้นี่นะ จิ้มตรงนี้ให้แน่นนะครับ เทคนิคก็คือ ถ้าเกิดเรามาเอาสายตรงนี้มารอรอที่ขั้วบวก แล้วเรามาจี้ตรงนี้ที่หลังเนี่ยบางทีมันเกิดการอาร์คเดี๋ยวปลั๊กเราจะได้รับความเสียหายนะครับ เราจะต้องมาจิ้มตรงนี้ให้แน่นก่อนอ้าวแล้วก็เอาสายไฟไปจี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้สวิตช์ on นะสตาร์ทให้ดูเฉยๆอ้าวจี้ จี้ไปจี้ไป เห็นไหมนี่ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ jump start แบบ ยังไงอะบ้านๆนะถ้าเกิดรีเลย์สมมุติว่ารีเลย์ไอหมอนี่ สงสัยว่าเอ๊ะรีเลย์มันเสียหรือเปล่าเราหาสาเหตุนะครับว่า มันเป็นที่รีเลย์หรือว่าเป็นที่ตัวรถที่ทำให้รถไม่ติด เรามาจ้ำตัวนี้ นี่นะ ถอดออกปุ๊บสายไฟสายไฟนะครับประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็เอามาจ้ำกับขั้วบวกนะครับแล้วก็อย่าลืมเสียบคืนด้วยนะ รัตนาไปสตาร์ทเครื่องดูดิ เกียร์ว่างสตาร์ทเครื่องติดไหม นี่ อ้าวสตาร์ท โอเคติดแล้วนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยดับเลย อ้าวดับพอ เรียบร้อยนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันเดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า ผมป่วยเนี่ย เป็นอะไรนะครับ อาการค่อนข้างรุนแรงมากเอาปิดฝาให้หน่อยดิปิดฝาดีๆ ปิดฝาให้ลูกค้าดีๆเออปิดฝาดีๆ อาการป่วยค่อนข้างรุนแรงนะถึงขนาด คิดสั้นเลยนะ มันรุนแรงมากๆเลย ก็ คร่าวๆผมเป็นโควิดนะครับเป็นโควิดแล้วก็มีอาการของลองโควิดด้วยนะแล้วก็ ลามไปจนถึงมีอาการซึมเศร้าเข้ามาผสมนะครับ คิดสั้นถึงขนาดคิดสั้นเลยอยากฆ่าตัวตายนะ แย่จริงๆนะครับเดี๋ยวจะมาเตือนกันนะครับสำหรับ ท่านที่มีญาติ เป็นลองโควิดนะแล้วมีอาการทางจิตผสมด้วยเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับควบคุมความคิดของตัวเองไม่ได้มันมีความเขาเรียกว่าความน่ากลัวมากๆจากคนที่ร่าเริงจากคนที่มีชีวิตชีวามี energy สูงๆเนี่ย กลายเป็นคนที่ซึมเศร้า กลายเป็นคนที่ คิดสั้น เพราะว่าสมองเขาพาคิด ผมเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับสำหรับท่านที่กำลังต่อสู้กับโรคเนี่ยนะพวกโควิด พวกซึมเศร้าเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทำงานไม่ได้เลยนะดีว่ามีทีมงานที่ดี มีลูกน้องที่ดี คอยเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็เป็นมือเป็นเท้า เป็นแรงเป็นสมองให้ผม ทั้งช่างวิว ช่างหมู ช่างกร ช่างออย ช่างฟอร์ด ช่างอาร์มเนี่ยนะครับ แล้วก็ทีมงานหลาย ๆ คนน้องอ้อมเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมดีมากๆเลยนะครับ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์ เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือ หรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์ เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ